One, two, three, come on!
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คู่สุคนเด้อจ้า วันนี้มาเที่ยวด้วยกันอีกแล้วนะคะ จะได้เห็นสถานที่ท่องเที่ยว เมืองไหนก็ชมไปด้วยกันนะจ๊ะทุกคนค่ะ เห็นอะไรก็จะถ่ายให้กันดูไปเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็อาจจะเงียบหน่อยนึงนะคะ ช่วงนี้ก็ช่วงเช้าอยู่ค่ะทุกคน นู่นเพื่อนๆกำลังเดินกันไปนะคะ ตรงนี้ก็แถวหน้าโบสถ์เก่านะคะทุกคนค่ะ โบสถ์นี้คงเป็นร้อยกว่าปีแล้วล่ะค่ะ สวยเหมือนกันนะฮะ ตรงนี้มีน้ำด้วยค่ะ แบทแมนก็อยู่ตรงนี้นะคะทุกคนค้างคาวสิ ค้างคาวปล่อยน้ำพ่นน้ำค่ะ สวยงามค่ะ คนเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันนะฮะ ว่าจะเป็นจะใดนะคะทุกคนค่ะ ตามเข้าไปเลยเลยค่ะ ตามเข้ามาเลยค่ะโบสถ์เก่าโอ้ ด้านในก็คงประมาณนี้แหละค่ะ นู่น สงสัยโบสถ์นี้ไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ แต่หลังคาเป็นกระจกค่ะ หลังคาเป็นกระจกค่ะ สำหรับประวัติความเป็นมาประวัติการสร้างก็คงตรงนี้นะคะ พ่อใหญ่กำลังดูอยู่ค่ะ น่าจะเป็นร้อยปีนะคะเพราะดูความเก่าแก่แล้วนะคะทุกคนค่ะ ดูเสาสิคะ แต่เขาดีไซน์ใหม่ข้างบนเป็นหลังคาเป็นกระจกแล้วก็มีไฟส่องด้วยกลางคืนคงจะเปิดไฟสวยนะคะคิดว่านะฮะ นี่แหละค่ะ ประวัติการสร้างต่างๆนะคะ <laughs> เนี่ย ลบมาดิบายมา <laughs> นี่แหละค่ะบ้านเรือนประชาชนเนเธอร์แลนด์ก็จะประมาณนี้นะคะ ชมกันไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะการอยู่การอาศัยของคนเนเธอร์แลนด์ แต่เมืองนี้ก็รู้สึกว่าเก่าหน่อยนึงนะคะสถาปัตยกรรมหรือว่า กำแพงบ้านผนังบ้านเก่าหน่อยนึงนะฮะ นี่ใครอยากซื้อบ้านก็ซื้อได้เลยค่ะตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปทางนู้นทางโบสถ์นู้นนะฮะ สำหรับโบสถ์ตรงนี้เขากำลังจะ renovate นะคะ ปรับปรุงใหม่นะคะสำหรับโบสถ์นะคะคงจะเก่าแก่เหมือนกันค่ะ ห้างร้านยังไม่เปิดหรอกนะคะวันนี้คงจะเปิดราวๆบ่ายโมงหรือเที่ยงนู่นแหละค่ะ เพราะว่าจันทร์หรือว่าวันจันทร์หรือว่าวันอาทิตย์ก็จะเปิดราวๆบ่ายโมงซะส่วนมากห้างร้านทาง เนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์นะคะ เราก็เดินชมเมืองกันนิดหนึ่งนะคะ พอดีมาเบรกจะกินอาหารกลางวันกันนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีทั้งท่องเที่ยวผสมผสานกันไปนะคะทุกคนค่ะ จะได้เห็นหลากหลายสถานที่ ของเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์เลยทีเดียวค่ะ เราก็พักดื่มกันกาแฟกันแถวนี้นะคะทุกคนค่ะ จ้าสำหรับเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์ เราก็จะเห็นหลากหลายเมืองสลับคลองนะคะคลองเล็กคลองใหญ่สลับไปถ้าเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมก็จะคลองเยอะมากแล้วก็ ติดกับทะเลนะคะตรงนี้ถือว่าเป็นเมืองเล็กเหมือนกันค่ะ นะคะ ให้ชมวิวทิวทัศน์กันนิดหนึ่งนะคะ หวังว่าอย่าเบื่อกันเด้อจ้าติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะหมอมอยหอยสั่งบ้างเที่ยวต่างเมืองต่าง ถิ่นบ้างผสมประสานกันไปนะคะกับเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์นะคะ หวังว่าคงชอบกันนะคะคลิปสั้นบ้างยาวบ้างผสมประสานไปถึงเวลากาแฟ coffee แล้วค่ะทุกคนค่ะนู่นเพื่อนๆรอในร้านกาแฟกันแล้วนะคะโตโต้จะกลับไปข้างในนะจ๊ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนลงเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ